Easy Peasy Art with KruKAN สวัสดีค่ะเด็กๆ KruKAN เองนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้เด็กๆเรียนหน่วย นักวิทยาศาสตร์น้อยนั่นเอง เด็กๆคงจะเห็นคลิป KruKAN ทดลองวิทยาศาสตร์การจมและลอยไปแล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมลองทดลองที่บ้าน โดยนำสิ่งของที่มีอยู่ที่บ้านนะคะ อย่างน้อยสามชิ้น มาทดลองค่ะ ว่ามันจะลอยหรือมันจะจม เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาบันทึกผลการทดลองการจมลอยกันค่ะ ไปดูกันเลย อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ ก็ได้แก่ ใบบันทึกผลการทดลองที่ KruKAN แจกไปแล้ว ดินสอ ยางลบ และก็สีเทียนค่ะ เมื่อเด็กๆได้ทดลองการจมลอยแล้วนะคะ เด็กๆก็คงจะทราบผลแล้วว่าสิ่งของไหนลอย หรือสิ่งของไหนจม เหมือนอย่าง KruKAN นะคะ ของ KruKAN ใช้เป็นลูกบอล พอใส่ไปในน้ำ มันลอยอยู่บนผิวน้ำค่ะ เพราะฉะนั้น KruKAN จะวาดลูกบอลอยู่บริเวณผิวน้ำนั่นเองค่ะ อย่างที่สองนะคะ นั่นก็คือดินสอ KruKAN ได้ลองเอาดินสอใส่ลงไปในน้ำ ปรากฏว่ามันลอยเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้น KruKAN จะวาดดินสออยู่บริเวณผิวน้ำเหมือนกันค่ะ ส่วนอย่างที่สามนะคะก็คือส้อม เมื่อ KruKAN ลองเอาส้อมหย่อนลงมาในน้ำปรากฏว่ามันจมหล่นลงมาที่ข้างใต้ค่ะ เพราะฉะนั้น KruKAN จะวาดส้อมอยู่ที่ข้างล่างเลยค่ะ เมื่อวาดสิ่งของครบแล้วนะคะ ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามด้วยค่ะ อย่าลืมวาดผิวน้ำด้วยนะคะ วาดน้ำให้เราเห็นว่าน้ำมีปริมาณเท่าไหร่ สุดท้ายเพิ่มสีสันให้กับภาชนะที่ใส่น้ำด้วยการระบายสีโหลใส่น้ำเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ใบบันทึกผลการทดลองการจมลอยค่ะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายภาพหรือถ่ายวิดีโอมาให้ KruKAN และเพื่อนๆชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ KruKAN ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย